19 มิถุนายน 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่อยู่ในกลางฤดูฝน ฝนตกต่อเนื่องทุกวัน สิ่งหนึ่งที่จะเป็นปัญหาหรือว่าสร้างความกังวลใจให้กับเรานั่นก็คือเรื่องของเชื้อราที่จะระบาดตามต้นทุเรียนของเรานะครับสำหรับวันนี้เราจะนำสิ่งนี้มาใช้ในการพ่นนะครับ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นราเขียวนะครับ วันนี้เราจะใช้ราเขียวอยู่ 4 ถุงนะครับ แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสำหรับเทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการที่เราจะใช้ราเขียวให้เกิดประโยชน์นั้นก่อนที่เราจะนำไปใช้เราจะเอามาละลายในน้ำแล้วก็มีการเลี้ยงเชื้อของเขาให้เจริญเติบโต หรือว่าขยายจำนวนประชากรให้เพิ่มมากขึ้นก่อน แล้วเราค่อยเอาไปใช้ ในขณะเดียวกันเราก็จะมีรำอ่อนนะครับรำอ่อนซึ่งมันเป็นอาหารชนิดหนึ่งของเชื้อราเขียวเช่นกัน เราจะส่งยอดขุนพลเหล่านี้ไปพร้อมเสบียงอาหารเหล่านี้ คือเราจะทำการขยายทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงก่อนแล้วเราจะทำการพ่นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เอาถุงเชื้อราเขียวนี่นะครับ เอาใส่ลงไปในน้ำเลยนะครับ เพื่อที่จะล้างเอาสปอร์สีเขียวนะครับ เราใส่ลงไป 4 ถุงเลยนะครับสำหรับน้ำขนาดเท่านี้ จากนั้นแล้วเราถึงจะทำการ ล้างเอาสปอร์นะครับ สำหรับน้ำในถังนี้นะครับ เมื่อเราล้างเอาสปอร์ได้แล้วก็จะได้น้ำอยู่นี้ประมาณเกือบ 20 ลิตรนะครับ ประมาณเกือบ 20 ลิตร ซึ่ง 20 ลิตรเนี่ยเราสามารถเอาไปผสมกับน้ำเปล่าๆทำการพ่นได้อีกประมาณ 200 ลิตรนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือเอาน้ำอยู่ในนี้ทั้งหมด 20 ลิตรเนี่ยสีเขียวเนี่ยไปลงในถัง 200 ลิตรนะครับ แล้วก็ทำการพ่นนะครับ ต่อมาเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้คือรำอ่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับรำอ่อนนี้ก็จะเป็นอาหารชนิดหนึ่งของเชื้อรานะครับ เราก็ถือว่าเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่ง <coughs> นะครับ ในการที่เราจะนำไปใช้เนี่ยเราจะต้องส่งเสบียงอาหารไปพร้อม ยอดขุนพลนะครับ เราก็จะทำการพ่น มีเพื่อนสมาชิกถามว่าน้ำ มาดูใกล้ๆเลย น้ำเชื้อราเขียวหรือว่า ชีวพันธุ์เหล่านี้ นะครับ เราสามารถพ่น ใส่ตรงไหนของต้นทุเรียนได้ พ่นทุกแห่งเลยนะครับพ่นใส่ใบ พ่นใส่กิ่งพ่นใส่ต้น แล้วก็พ่นใส่ดินนะครับ ในกรณีที่ทุเรียนของเราตอนนี้ใกล้จะสุกแล้วเนี่ยเราสามารถพ่นใส่ลูกทุเรียนได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกบ่อยๆนี่ความชื้นสูงนะครับ ทุเรียนใกล้จะสุกแก่ใกล้จะสุกเนี่ยตัวนี้ดีที่สุดในการที่เราจะ พ่นป้องกันเชื้อราไฟท็อปในหน้าฝนนี้ได้ ปัญหาที่เพื่อนๆเจอในขณะนี้ก็คือว่า ทุเรียนใกล้จะสุกแล้ว จะเจอเชื้อราไฟทอปกินเปลือกนะครับ กินเปลือกทุเรียน เราใช้ปัจจัยเหล่านี้นะครับ ในการพ่นใส่เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับสำหรับที่สวนของเรานะครับ ก็จะมีทุเรียนที่ อายุได้ 115-16 วันแล้ว เราทำการพ่นบ่อยมากครับ เพราะว่าใกล้จะสุกแล้วที่จริงถ้าหากว่าช่วงนี้ มีแดดจะจัดประมาณ 3-4 วันนี่ตัดไปบ่มได้เลย แต่ว่าช่วงนี้ที่บึงกาฬฝนตกมาตลอด เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำการพ่นตัวนี้ประคองไว้ก่อน รออีกประมาณ 1 วัน 2 วันนะครับ เดี๋ยวก็คงจะสุก โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ